สนับสนุนโดย นมดัชมิลเจนไอ เมื่อมีอาการอ่อนเพลียอะลินามีน เอ็กซ์ พลัส จากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ชุดเครื่องนอนโตโต้
จนกระทั่งถึงวันที่ขอแต่งงานเออเตรียมการยังไงคะวางแผนนานขนาดไหน
เออ อย่าบอกนะว่ากิฟขอให้
เออ
ไม่ <laughs>
สอน
ไม่อันนั้นคือ
ยังไง
เออเราเรารู้ว่า เป็นแฟนกันเงี้ยเราก็อยากให้มันถูกต้อง
นานยังคบคบนานยัง
ปีกว่าๆก็เข้าไปหาแม่บอกว่าเดี๋ยวจะขอ อนุญาตคุณแม่นะครับ ขอแต่งขอแต่งงานเงี้ยครับแม่บอกโอเคแต่เก็บไม่รู้
เออ อืม
อืม
วางแผนกับเพื่อนไปต่างจังหวัด อ่าเช่าห้องไว้สามห้อง
มันเป็นบ้านเป็นหลังอะค่ะ
เออ
คือชั้นบนจะเห็นวิวทุกอย่างมีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ย
ข้างบนห้องนึงแล้วก็ข้างล่างสองห้อง
เออ
แล้วลงมาชั้นล่างก็จะเป็นห้องห้องอีกสองห้องนอน
เออ
ทีนี้ก็วางแผนกับเพื่อนว่าให้เพื่อนวิ่งไปจองห้องบนสุดเลย
อืม
เออ
เพื่อที่จะจัดสถานที่อันนี้ก็เห็นเพื่อนวิ่งไปข้างบนก็ งอน
อ๋อ
นะ
อ๋อ
งอน
แล้วตัวเองต้องไปอยู่ห้องข้างล่าง
ใช่ครับทีนี้ก็ลงมาตามเธอไปกินข้าวข้างบนหน่อยจัดเลี้ยงข้างบนไงครับ
เออ
ไม่
อ๋อ ก็งอนอยู่ในห้อง
ครับตามยังไงก็ตามไปต้องใช้แผนสองว่า
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ เออ
ให้เพื่อนอะ ทำท่าทะเลาะกันอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนแคร์เพื่อนครับ
เออเออ อ๋อเห็นคน
อืม
ก็
ทะเลาะกันไม่ได้
ใช่ก็มา
ก็
ต้องขึ้นไป
ตามให้ไป
ครับ
ห้าม
เคลียร์
อ
ใช่
อ๋อื
ม
เดินขึ้นมาหน้าบูดมาเลยครับหน้ายิ้มพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ
เออเหรอเหรอ
ปึ๊บยังไง
ก็หน้าอึ้งสักหน่อยแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนแล้วก็เริ่มแบบ เออหน้าเปลี่ยนแล้ว
หน้าเป็นนี้แทน
ครับ
แล้วไงแล้วไงแล้วคุณทำอะไรต่อ
ก็ให้เขาดื่มด่ำบรรยากาศสักสักนิดนึงก่อนอะไรอย่างนี้
เออ
พอได้ feel ปุ๊บแบบ เราก็บอกความในใจแล้วก็
เออ
ขอเขาแต่งงาน
คุกเข่าเลยไหมคุกเข่าไหม
พูดว่าอะไรบ้างพูดว่าอะไรบ้างวันนั้นอ่ะสาธิต
ค่ะก็
เออทำให้ดู
สาธิต
อา
หน่อยดิ
สาธิตสา
สาธิตก็จับกันอย่างนี้
เออก็บอกว่าเออเราก็เป็นแฟนกันมาได้สักพักแล้วก็อยากจะดูแลเขาไปทั้งชีวิต ก็แต่งงานกันนะอะไรประมาณนี้ครับ
เออแล้วไงแล้วคุณอ่ะ
ก็
ก็ไม่ตอบค่ะ
ไม่ตอบ
อึ้ง
ก็
เขาคิดอะไรอยู่ไม่รู้
อึ้งคิดคิดเยอะค่ะคิดคิดคิด
กี่กี่กี่นานกี่นาน
ก็นานนานมากค่ะ
เหรอ
จริงเหรอ
ไม่คือคิดว่าจะไม่แต่งหรือว่าจะแต่งดีหรือ
ก็นั่งนั่งไว้
คิดว่าจะรับหรือไม่รับดี
ว่าจะ
เฮ้ยเหรอ
คือกิ๊บมาคิดว่าเอ๊ะรับแต่งงานแล้วต้องแต่งเลยไหม
คือเขาไม่เข้าใจ
อืม
แล้วจะ
เออ
ให้เล่นวอลเลย์บอลต่อไหมแล้วพ่อกับที่
อืมอ๋อ
กว่ากว่า
สำคัญคือ
อ๋อยังคิดหลายเรื่อง
จะรับนี่ก็ต้อง
ใช่ค่ะ
เลย
สวนกัน
แล้วก็พ่อกับแม่ยังไม่รู้เรื่องแต่เราอ่ะก็เลยคิดเองว่า
อ๋อ
เอ้ย จะยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็น้ำตาคลอ
อืม
กลัว
เราก็เลย
กลัวประมาณว่าถ้ารับไปแล้วที่บ้านยังไม่รู้
เราก็เลย ใช่
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเราเลือกอะแม่คงโอเคอะไรเงี้ยก็เลย
เออ
ตอบรับเข้าไป
อืม
เออ
แล้วพอหลังจากตอบรับเสร็จเราก็โทรหาแม่เลย แม่บอกว่าอ๋อรู้แล้ว
อ๋อ อ้าว
เขาไปขอกับแม่แล้วนี่
ใช่ก็คือเขาเขาเขาใช่แล้วถ้าเกิดเรารู้มาก่อนว่าเขาคุยกับพ่อแม่แล้วเนี่ยเรา
โอ้ยก็คิดมากอยู่ โอ้เราก็โอเคค่ะ
เออ
ใช่
อย่างนี้แล้ว
อ่ะจนกระทั่งในที่สุดก็ได้แต่งงานกันนะแต่ว่าแต่งไปแล้วเนี่ยเรื่องของมูเตลูก็ยังไม่หมดแค่นั้น
รอรอรอ
เพราะว่ากัปตันเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้มากเห็นบอกว่าที่บ้านนี่ฮวงจุ้ยนี่คือทั้งหลัง
ใช่ค่ะตอนจะไปซื้อบ้านเราก็ศึกษาข้อมูล
เออ
อืม
ว่าอยู่แบบไหนบ้านแบบไหนจะรวย
เออ
อยู่ยังไงแฟนจะไม่ดื้อไม่เกเร
โอ้รอรอแฟนไม่ดื้อ
เออดีเนาะ
บ้านเป็นยังไงครับแฟนไม่ดื้อเนี่ยค่ะ
ก็บ้านจะต้องมีสวนอยู่ขวามือของบ้านและห้ามทำบ่อน้ำไว้ฝั่งขวาถ้ามีบ่อน้ำอยู่ขวามือของบ้านผู้ชายจะมีชู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ ฮะ คุณคะตอนนี้ถมบ่อกันหมดแล้วค่ะ
คือถ้ามีบ่อน้ำถ้าจะให้ดีไว้หน้าบ้านเขาบอกไว้หน้าบ้าน
ก็แล้วแต่เป็นนะ
อ้าวเหรอ
จะดีกว่าแล้วก็ให้มีปลา
เออ
เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไหลมีมีสิ่งเคลื่อนไหวไหลเวียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร เคลื่อนไหวเออ
แต่ว่าอันนี้แล้วแต่
ความเชื่อ
ความเชื่อแล้วก็แล้วแต่แต่ละคน
รู้ไหมเรื่องนี้รู้ไหม
ก็ไม่รู้อีกแหละครับ
<laughs>
โดนหลอกมาโดนหลอกมา
แหมแหมแหมเต็มใจเขาหลอกอ่ะไปดูเรือนหอเขาสักนิดนึงว่ายังไงฮวงจุ้ยเขาเชิญค่ะ
อ้าวหุยกล้องมาพอดีเลยความลับเปิดเผยหมดเลยอ่ะอยู่บ้านเป็นยังไงโอ้โห
มาจนได้
เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวชมบ้านแล้วก็อันดับแรกเลยต้องพาไปดูเลขที่บ้านก่อนว่าบ้านที่เนี่ยทำไมถึงต้องเลขที่นี้แล้วก็มีประวัติความเป็นมายังไงค่ะไป
ใช่ครับ ไปเลยครับ
นี่เลย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
เก้าทับหนึ่งครับผม
จริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าหลังนี้มันเก้าทับหนึ่ง
บังเอิญบังเอิญ
ใช่ค่ะมันเป็นความบังเอิญที่เราจะได้อยู่บ้านหลังนี้น้องที่เป็นเซลล์ขายก็บอกว่าพี่พี่มีหลังนึงอยู่หน้าโครงการมาเจอหลังนี้ ซึ่งถูกใจมากเออเลขที่สวยก็เลยเอาเลยที่สำคัญก็คือตรงกับโฉนดของบ้านนะคะก็เก้าเก้าเก้าก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยที่ดีเลขดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบก็เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันต่อว่าแล้วมีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
เก้าทับหนึ่ง
นี่เลยค่ะ บ่อน้ำในตำนานจริงๆตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าและนัทเขาเป็นคนชอบเลี้ยงปลาเราก็เลยเลือกที่ทำบ่อปลาอยู่หน้าบ้านไปศึกษาข้อมูลมาแล้วถ้ามีบ่อปลาห้ามมีด้านขวามือของบ้านหันหน้าออกอย่างนี้นะเพราะว่าผู้ชายจะมีชู้แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายของบ้านก็ห้ามมีบ่อปลาเพราะว่าผู้หญิงจะมีชู้จริงๆมีฝั่งซ้ายก็ได้นะ
ก็ลองดูสิ
<laughs> ก็เลยเพื่อความยุติธรรมของทั้งคู่ เราทำไว้หน้าบ้านแล้วก็แม่ของกิฟก็บอกว่ามีบ่อปลาไว้หน้าบ้านอะดีเพราะว่าต้องมีอะไรไหลเวียนอยู่หน้าบ้านก็คือมีปลาว่ายวนเวียนก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา
เอาไว้ให้นานๆเลย
ก็ตอนนี้เราก็มาในครัวนะคะเป็นบ้านของนัทค่ะเขาชอบกับชอบกับข้าวมากแล้วก็ซึ่งตัวนัทเองเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่ขอให้ครัวกว้างๆก็พอแต่กิฟค่ะก็ยังอิงเรื่องดวงฮวงจุ้ยเหมือนเดิมเตาแก๊สกับซิงค์ล้างจานค่ะห้ามอยู่ติดกันเรื่องของน้ำกับไฟอะค่ะไม่ควรที่จะเอามาไว้ติดกันซึ่งถ้าอยู่ติดกันเนี่ยมันจะเป็นผลเสียให้กับบ้านให้กับครอบครัว ขึ้นมาชั้นสองของบ้านนะคะก็จะเจอกับพระพุทธรูปคุณแม่มาที่บ้านเหมือนกับดูฮวงจุ้ยของบ้านให้ว่าอยากให้เอาไว้ทิศนี้มากกว่าท่านก็จะหันหน้าออกหน้าบ้านก็คือคอยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ให้ไม่ให้เข้ามาในบ้านได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ผูกมือวันที่แต่งงานเนาะ
ใช่ครับ
พิธีไทยที่โคราชค่ะคนอื่นที่บ้านอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าบ้านเราคือแม่ก็บอกว่าอยากให้เอามาเก็บไว้ที่บ้านที่เราอยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็มาไว้
มันเป็นสิริมันเป็นสิริมงคลของ
ในพานแล้วก็ ไว้กับ
ที่บ้าน
พระเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลของเราด้วย ต่อไปเราไปไปดูห้องหอรอรักของเราดีกว่า <laughs> มาแล้วนี่ไงห้องนี้ที่เราเลือกก็ฮวงจุ้ยอีกอะค่ะเหมือนเดิมซึ่งที่บ้านกิ๊ฟจะถือมากว่าถ้านอนต้องให้หัวหันไปด้านทิศตะวันออกหันเท้าไปด้านทิศตะวันตกเตียงนอนก็จะมีอ่ะ
จริง ได้มงคล
ได้มงคลที่ไว้สวมหัว
ที่เอ่อสวมหัวตอนแต่งตอนแต่งงาน
ตอนแต่งงานพอถอดออกปุ๊บเขาก็ให้มัดรวมกันไว้แล้วก็
ให้มัดรวมกัน
ให้มาไว้ที่หัวนอน เราก็เอามาไว้ที่หัวนอน
ใช่ชีวิตชีวิตเราจะได้ ราบรื่นในการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้
รักกันยืนยาว ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปเรียกเจ้าของบ้านลงไปกินข้าวตั้งแต่มาเขายังไม่ออกจากห้องเลยค่ะไปไปดูกันค่ะ
ใครมานอน แบบ
ไปเรียกเจ้าของบ้านหน่อย เธอ มาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านหน่อยค่ะนี่อะไรเนี่ย
แล้วถ้าเสร็จแล้วค่อยลงไป
เสร็จแล้ว
ห้องนี้เป็นห้องของนางค่ะห้องนี้เป็นห้องของนาง ค่ะนี่ก็เป็นห้องปลื้มจิตนะคะเราตั้งชื่อห้องไว้แล้วนะคะเพราะว่าวันแรกที่มาดูบ้านเลยก็โทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยน้องจะซื้อบ้านแบบตื่นเต้นก็เล่าให้ฟังคำแรกที่นางพูดมาในโทรศัพท์นางบอกว่าเออดีซื้อเลยห้องนึงของฉันนัดจอง ติดรูปให้ด้วยนี่คือยังไม่ได้ติดเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอช่างมาติดรูปที่ผนัง นางบอกว่าต้องมีห้องนึงเป็นของเขา เนี่ยเห็นไหม นิ้งคะ พี่วรรณา
หอมจังเลย
พี่วรรณาเข้ามาตั้งแต่เช้ามาช่วยทำกับข้าวในครัวเนี่ยแล้วก็จัดดูดูเนี่ยตัวอย่างที่ดีเห็นไหม
หอมจุง
ตัวอย่างที่ดีจาก
เชิญค่ะพี่เจ
พี่
หอมจุงหอมจุง
สังเกตได้เลยนะคะว่าใครเป็นเจ้าของบ้านดูค่ะตื่นทีหลังค่ะตามมากินเลยแล้วก็นั่งหัวโต๊ะด้วยค่ะแสดงความเป็นเจ้าของบ้านได้อย่างอย่างดีนะคะ
ก็จริงๆแล้วเอ่อพี่หน้องกับพี่นาเขาชอบกินน้ำยาขนมจีนแล้วก็ผัดเผ็ดไก่บ้านครับ
พอแล้วของฉัน
พี่นานี่สั่งมาเลยครับก่อนออกจากบ้านบอกนัด
ตีนเยอะๆเอาถั่วฝักยาว
ตีนเยอะๆ
ดูค่ะนี่สามีใครคะสามีใคร โปรดสังเกตนะคะของภรรยายังไม่ตักนะคะตักให้
เห็นไหม เขาให้ความสำคัญฉันก่อน
ตักให้ปลื้มจิตก่อน นี่ยังดีนะคะวันนี้มาแค่สองสาวค่ะถ้ามาครบทีมก็ดูแลหมดค่ะ
<laughs> อร่อยไหมอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยมาก
ยัง
รสชาติเหมือนเดิมเลยอ่ะ เหมือนเดิมนี่คืออร่อยเหมือนเดิมนะ
เนี่ยอยากชวนพี่ม้านะคะพี่กะละแมแล้วก็พี่ชมพู่ มาทานด้วยกัน
ครับ
อร่อยมากบอกเลยแล้วจะติดใจค่ะใช่ไหม
ไม่ได้โม้ครับต้องมาชิมเอง
แต่มีข้อแม้นะคะถ้าห่อไปกินไม่อร่อยต้องมากินที่บ้าน
เออ
สวยงามสวยงาม
เป็นเรือนหอที่ยังอยู่ไม่ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวนะในห้องเอ่อเรือนหอของคุณมีห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าหน่องบอกว่าทำให้หน่องด้วย
ใช่
เขาจะมาอยู่กับเราเหรอคะ
เขาบอกใช่ค่ะเขาบอกเขาจะมาอยู่ด้วยให้ให้ล็อกไว้เลยห้องหนึ่ง
สามคนผัวเมียเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้เขาได้มาอยู่บ้างยังคะ
มาบ่อย
มาตลอดก็มาอยู่เป็นอาทิตย์สามคน
อ๋อเหรอ
นะเขาก็จะทำกับข้าวแล้วก็ตั้งโต๊ะกินสามคนก็อยู่ด้วยกันสามคน
ก็ดีนะคะ
แล้วเวลานอนน่ะ
แต่ว่านอนแยกห้อง
ก็ยังชั่วหน่อย
ก็เวลากิ๊ฟกับนัทไปแข่งอยู่ทีมเดียวกันนะคะ ก็นัทก็จะต้องตื่นมาทำกับข้าวใส่หม้อไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้พอหน่องอยู่ได้
ทั้งอาทิตย์
ช่วงที่เราไม่อยู่ใช่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเราไม่อยู่เราก็ต้องเลี้ยงเขาด้วยเหรอ
เออดีเนาะ
เฮ้ยสุดยอดอะอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวจะต้องเอาเจ้าตัวเนี้ยมาซักตัวให้รู้
เข้ามาอีกเหรอคะ
ยังมา
นี่ขนาดเราเชิญโอ้โหกว่าจะได้คิวสองคนหน่องก็มากับเขาอีก
มาด้วยมาด้วยอ่ะสักครู่เดียวค่ะ เราจะขอเปิดตัวผู้ที่ถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สามในชีวิตคู่มาให้ปากคำนะคะ
ไปเที่ยวด้วยกันไม่ต้องเปิดห้องเยอะหรอกนอนสามคน
นอนด้วยกันค่ะ จากปกติที่แบบฮัลโหลเธอว่าไงล่ะเสียงห้าวๆพอรับสายผู้ชายก็จะแบบ เสียง
นี่คือเสียงจริงเขาทำอย่างนี้ว่ายังไง
อะไรเธอคุยอะไรของเธอ
มองว่านัทเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วแบบยิ่งพอมาเห็นพฤติกรรมนัทที่แสดงกับกิฟคือแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ฉันก็อยากได้นะ
นั่งมอเตอร์ไซค์ รับจ้างก็พอลงรถปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บปุ๊บเดินกลับไปเลยพี่มอเตอร์ไซค์ก็เรียกเรียกเรียกหมวกกันน็อกไม่ถอดคืนเขาใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหอเฉยเลย